ความงามมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญนะจ๊ะดูตั้งแต่ต้นรายการจนท้ายรายการนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษรอคุณผู้ชมอยู่ด้วยนะจ๊ะ
อันนี้นี่เลิศที่สุดคุณเอ๋ย
ใช่เลย
จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าราคาพิเศษพิเศษแบบนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนเลยนะคะ
ใช่แล้วต้องซื้อในโปรโมชั่นพิเศษเท่านั้น
มีแค่ในรายการนี้เท่านั้นเลยทีเดียวถึงแม้บางค่นจะบอกโอ้จำได้ว่าเป็นครีมของคุณหมอ
ใช อืม อ่า
แล้วคุณหมอก็มีที่ตั้งอยู่ที่การพิรมคลินิก
ใช่แล้วจ้าเดี๋ยวบ้านดิฉันก็อยู่แถวๆนั้นแถวกันพิรม
แถว ซอยวิภาวดี 16/6 เลยค่ะ
อ่า เดินเข้าไปซื้อที่นั่นเลย
เปิดประตูบ้านเจอคลินิกเลยนะคะเดี๋ยวจะเปิดประตูบ้านแล้วไปเดินไปซื้อที่คลินิกเลยขอโปรโมชั่นเหมือนในรายการทีวีเด๊ะๆอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ อืม ได้ไหม
บางโปรไม่ได้นะคะ
โอ้โห
บางโปรไม่ได้ต้องแจ้งให้ทราบกันก่อนว่าพิเศษเฉพาะแฟนรายการเท่านั้นจริงๆ
โปรโมชั่นพิเศษของกันพิรมก็มีแบบสวยปรูดปั๊บรวดเร็วทันใจจ้า
เยอะแยะมีแบบโปรแกรมหลากหลายเลยนะคะที่การพิรมเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นบรรยากาศนั่นเองของการพิรมคลินิกค่ะใครยังไม่เคยแวะเวียนไปนะคะถ้าอยากทำสวยแบบทันใจรวดเร็วทันทีนะคะหรือใครจะรักษาโรคผิวหนัง
น่า ค่ะ อืม ฮ่า
ได้เลยแต่เขาเป็นโรคแบบรักษายากๆ
ใช่เพราะว่าคุณหมอจากการพิรมคลินิกเนี่ยเป็นทีมแพทย์ที่รู้ลึกรู้จริงเรื่องผิวพรรณผิวหนัง
ได้หมด ใช่คุณหมอจบแบบผิวหนังมาโดยตรงเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามีความรู้เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะออกไปแล้วมันถึงต่างประเทศเมืองนอกเมืองนานู่นเลย
ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นแล้วแวบว่าจะมีผนังที่ติดใบประกาศนียบัตรแล้วก็วุฒิบัตรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใบประกาศ อืม นี่ค่ะเยอะคือเยอะแยะไปหมดเลย
นะคะ
แล้วอย่างใบใหญ่ที่สุดก็คือเวชศาสตร์ชะลอวัย
จากประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
นะคะเป็น American board เลยนั่นเองเพราะฉะนั้นไว้วางใจกันพิรมคลินิกได้เลยไว้วางใจ Perfecta ได้เลยค่ะเพราะว่าทาง
ค่ะ
Perfecta แล้วก็กันพิรมคลินิกเนี่ยคือเนื้อเดียวกันพูดง่ายๆนะคะวันนี้ใครประสบปัญหาผิวพรรณอยู่ไม่ว่าจะเป็นมีฝ้าหน้าดำเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ริ้วรอยสมองระต้นทุกอย่างเลย
เออสมมติต้นมาอีกแล้วคุณ
นะ เอาออกไป
อาหามันทำให้ดูแก่
ดูแย่ดูเย็นดูยับนะคะคุณผู้ชมวันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่คุณรู้จักใช้ธรรมชาติที่ไม่ใช่สารเคมีนะคะเป็นธรรมชาติดีๆที่ภาษาเทคโนโลยีคุณ
เอ อ อาหา ค่ะเขาเข้าไปบำรุง
บำรุงและเป็นเวชสำอาง
ใช่
วันนี้เดี๋ยวจะขอให้อาจารย์เจช่วยขยายความนิดนึงค่ะบางคนยังไม่เข้าใจแก่นแท้ของคำว่าเวช
ครับ
เวชสำอาง
สำอาง
ครับ
เนาะ
คืออะไรอ่ะ
ต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำนะครับ
และจะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยอะนะคะอาจารย์
ค่ะ
เยอะอย่างเช่นยังไงบ้างครับ
คะ
ค่ะ
ไอ้เวชสำอางเหรอนี่ใช้ไปนานๆหน้าสบางนะจ๊ะ
เออ เออใช่มันเครื่องสำอางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยวันนี้มันจะมียานะจ๊ะเยอะ
เออ
ครับ
เยอะมากข่าวเมาเยอะมากค่ะ
มีอย่างนี้ใช่ไหมครับบางคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็กลัวว่าใช้เวชสำอางไปแล้วใช้อย่างต่อเนื่องเดี๋ยวหน้าจะบางนะครับเดี๋ยวผิวหน้าจะมีปัญหาตามมา
ค่ะ
ค่ะ
หยุดใช้แล้วหน้าดำหรือเปล่าใช่ไหมครับต้อง
ค่ะ
อืม
ย้ำนะครับว่าถ้าเป็นเวชสำอางที่มีการวิจัยโดยแพทย์ผู้ชำนาญด้านผิวหนังผิวพรรณเนี่ยเราใช้ไปยังไงก็ไม่มีผลเสียแต่ต้องมีอย.ร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าความแตกต่างของเครื่องสำอางกับเวชสำอางแตกต่างกันพอสมควรนะครับ
ค่ะ อืม
เราแบ่งระดับของครีมทาหน้าเป็น3ระดับเลยนะครับ
ค่ะ
ระดับที่1คือสูงที่สุดคือเป็นยาทาหน้าที่เป็นครีมทั้งหลาย
ค่ะ
ค่ะ
ยาเอาไว้รักษาเลยนะครับคือทาไปแล้วเนี่ยเห็นผลได้เร็วนะครับแต่ยาทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยจำเป็นต้องสั่งโดยแพทย์เท่านั้น
รักษาเนี่ยนะ อ๋อ ค่ะ
เราไปซื้อเองเราก็ไม่รู้ปริมาณเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
เราใช้กี่วันก็ไม่รู้
อื
ใช้มากแค่ไหนก็
อืม
ม
ไม่รู้
ค่ะ
คือมันจางลงบางคนไปซื้อยาพวกไฮโดรควิโนนมา
ค่ะ
จ้า
ทาไปแล้วเนี่ยมันจางก็จริงอยู่แต่รู้หรือไม่ว่าหน้าบางไปด้วย
ค่ะ มันมีผลข้าง
นุ้ย
มีผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นยาเนี่ยออกโดยแพทย์เท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้ในระยะเวลาที่จำกัดนะครับ
เคียงอะนะคะ ค่ะ
อ๋อ
อย่างที่สองลงมาอีกหน่อยนึงเนี่ยเป็นเวชสำอางแล้ว
ค่ะ
อืม
เวชสำอางความหมายคือมีคุณสมบัติคล้ายๆ เทาจางได้จริง
อืม
คนที่มีรอยสิวเข้มๆแดงๆดำๆจางได้จริงแต่ปลอดภัยตรงที่ว่าเวชสำอางของทางทีมแพทย์การพิรมคลินิกเราสกัดจากธรรมชาติล้วน
ค่ะ อ๋
นี่เอง
ๆและที่สำคัญเรามีการจดแจ้งการผลิตที่องค์การอาหารและยาทุกหลอดนะ
อ อ
ค่ะ
ครับ
๋อ
จริงๆนี่การันตีได้เลย
จึงใช้งานไปเรื่อยๆ
อ่า
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องกลัวหน้าบาง
นะคะ นะคะ
เรา
เออ
ลำดับต่อมา
จะใช้ไป1 ปี2ปี3